ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม เรามาตามกันต่อแล้วครับ วันนี้ แม่เบาหวิวโทรมาแล้วครับ บอกว่าขอปังๆหน่อยปู่เยี่ยม <laughs> แม่เบาหวิวจากทางโน้นแหละ สุรินทร์ศรีสะเกษนั่นแหละ นะ ได้ครับผม เดี๋ยวจะเขียนให้ ตามต่อกันเลยนะครับผม ไม่เสียเวลานะ ตั้งกล้องกันสักก่อน ไม่เสียเวลา ไม่เสียเวลา ตั้งกล้อง ตั้งกล้อง เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะครับผม พอเห็นนะ เอาพอเห็น เอาพอเห็น ปากกาก็ธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องใช้วิเศษวิโสนะครับผม จะเขียนให้ดู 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 อ้าว เห็นไหม ตรงหัวกระดาษ เขียนให้ดูหน่อย เขียนหัวว่าอย่างไร เขียนหัวว่าอย่างไร เขียนให้ดูหน่อย วันนี้4แบบนะ จะเขียนให้ดู 4แบบเข้า1ชุดละครับ ชุดวันที่16มีคอก็แล้วกันนะ65ผู้เยี่ยมจะเขียนให้ดู จะพอมองเห็นไหม 4แบบ 4แบบจะเขียนได้กี่แบบลองดู195 159 159นะ เขียนผิด เขียนจากงวด159นะ159มาออก308นี่แหละ ผลออก308เขียนไว้ทางนี้นะฮะ ทางนี้ก็159ทางนี้ก็308เห็นไหมโอ้ยตัวเล็กอาจจะไม่เห็นนะเขียนตัวโตๆก็ได้นะครับผม159อ้าว พอชัดเจนพอเห็นนะ ขีดเส้นใต้ แบบที่หนึ่งนะ แบบที่สองวางตรงนี้ แบบที่สามวางตรงนี้แบบที่สี่วางตรงนี้เต็มพอดี1599ก็0 1 2 3 4 5 6 7 8แบบที่สอง159เขียนลงมาเหมือนกันนั่นแหละ0 1 2 3ขีดเส้นใต้4ขีดเส้นใต้4นี่หมายว่า4นี่ไม่เอานะขยักไว้ตัวหนึ่งไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตัวไม่เอา3ตรงนี้ ไล่5ขึ้นไปไล่3แล้วก็4แล้วก็0 1 2 3 4เอามา5ตรงนี้นะ5 6 7 8 1 5 9เขียนได้4แบบนะครับผม9ก็0 1 2 3 9ก็8 7 6 5 4 4แล้วก็ไล่ขึ้นไปเลยนะ3 2 1 0ตรงนี้ก็159เหมือนกันเห็นไหมเห็นไหม9ก็เขียนลงมาเป็น8 7 6 5 4 3 3อยู่ตรงนี้นะต่อไป3อยู่ตรงนี้3มาข้างบนนะครับผม3แล้วก็2 1 0เราจะสังเกตเห็นว่า มันจะมีตัวเลขที่คล้ายๆกันนะครับผม ช่อง ที่2กับช่องที่1กับช่องที่3นี่เหมือนกันนะเหมือนตัวเลขกลับนะฮะ ช่องที่2กับช่องที่4นี่เหมือนกันนะฮะ1กับ3 2กับ4จะเหมือนกันนะฮะเหมือนกันที่ตัวเลขกลับกันเท่านั้นเอง ผลปรากฏว่าเลขออกที่08ครับตรงนี้ ช่องที่3ครับ308เลขล่างออกที่30เข้าช่องที่3เอาจำไว้นะเข้าช่องที่3นะครับผม อันนี้ทวนให้ดูนะ ทวนให้ดูทวนให้ดู เอางวดนี้ ไม่ทวนนะฮะ งวดนี้เลขออกที่905นะฮะต่อไปจะออกอะไรนะฮะ ใส่เครื่องหมายนี้ไว้ก็แล้วกัน905ก็ทำเหมือนกันละครับผม90125แล้วก็6 7 8 9 0 4 5 0ก็1 2 3 4นะ905เขียนลงไปเหมือนเดิมนะฮะ6 7 8 9เหมือนเดิมแหละครับผม0แทนที่เราจะใส่1ตรง9ไม่ใส่นะใส่1ตรงนี้นะ1 2 3 4 9 0 5 5นับขึ้นนะเนี่ยสองช่องนี่ต่อไป5นับลง4 3 2 1 0 0นับขึ้นไปใช่ไหม0ก็นับลดเป็น9 8 7 6ตรงนี้ช่องที่4 9 0 5 5ก็4 3 2 1 0 0แล้วก็9ใช่ไหมต่อไป9ข้างบนนะฮะ9 8 7 6ตัวเลขที่ไม่เอาก็คือ0นะ0ไม่มา0ไม่เอา เรามาดูตัวเลขที่ตรงกันนะฮะ ตัวไหนบ้างจะมาร์คเครื่องหมายให้4664นะฮะ ตรงกันเลย2882ตรงกันเลยนะครับผม9449 6116 8338 2772 6116เดี๋ยวเอาดูช่องนี้ก่อนว่าตรงกันที่ไหน ตรงกันหมดเลย6 4 3 7 8 2 1 9ช่องที่3ช่องที่3 เอาหมดเลยนะครับ เอาช่องนี้นะฮะ ช่องที่3นี่ 6 4 7 3 8 2 9 1 92เลขคู่ 58ก็เลขคู่ ลองดูนะครับ64 82จะมาแรงเลขคู่ ถ้าเอา กลุ่มที่4นะฮะก็จะได้94 83 72 61ตัวแรงมี94กับ72นะครับผม ประมาณนี้นะครับ64 73 82 91ในช่องที่3นะครับผม นี่ช่องที่3ช่องที่4 94 83 72 61ลองดู8ตัวนะฮะ ตัดดับได้ไหม เดี๋ยวดับลองดู5 6 7 8 5 6 7 8 8 9 0 1ดับไม่ได้นะครับผม ใครมีเลขดับลองดับออกนะครับผมใน8ชุดนี้ต้องมานะครับผม ปู่เยี่ยมก็ชอบแถวๆนี้แหละครับไม่64ก็94นะฮะไม่82ก็72 91 61ประมาณนี้ นะครับผม ปู่เยี่ยมอำลาพาจากในคลิปนี้นะครับ อำลาพาจากอำลาพาจาก มีเงินมีทองเต็มกระเป๋ากันนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ